น้ำ
อ่าสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ
มิวเอาที่แพ็คมาให้แม่หน่อย
ก็
เอามาคนนึงเอาไปเท่าไหร่
ป้าลุยงานแพ็คแต่เช้านะจ้ะ
ป้าใหญ่
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอาหนึ่ง
ลุยงานแพ็คแต่เช้า
คนมัน
อะไรก็ได้
อืม
คนโก้เมื่อเมื่อเช้าเมื่อ
ค่ะ
อ่านะคะ
คืนนี่แหละเนาะเฮาที่เห็น
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้
อยู่กับปุ๊แม่โอนะคะ
อืม
ค่ะ
มารุยงาน
ลุยงานก่อน
ป้าไอ้นี่ป้าไทย้
โอ มิวนั่ง
ป้าไทยบ้านอ่ะนั่น
มิวนั่งกลางทางเลย
ไอ้
อ๋อผัด
เลขานี่
ปูปูปู
ผัดในบ้านผัดหมูอยู่
เลขานั่งมองอื่นในบล่า
ปู
ไม่ได้
ปูเออผัดอะไรก็ได้แหละ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้
เลขานี่
ป่นปู
อยู่ข้างนอกนะป้าจะไป
ค่อยค่อยอุตส่าห์ว่าวันนี้วันศีลแล้วค่ะไว้จะ วันได้วันจัดการแล้ว
เขาไม่สนเรื่องวันศุกร์หรือเปล่า
เรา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 
มัน เป็นวันพระใหญ่
นี่
ซีบอกขอยอยู่ไปใส่บาตรมาแล้วมามาจัดการนี่
เราฮะชุดไทยเรา เหมือนเดิม
นะคะ
อืม
สีเขียวหนูไปไหน
อ้าว สีเขียวไหน อย่าแย้งกันนะ อย่าแย้งกันนะ
นี่ไงสีเขียว
ส้มยี่สิบสี่แดงยี่สิบ
เออ
เอานี่
สี่
เอออ่ะกล่อง
อันนี้ของใครวะเนี่ย โหนี่จัดตอนนี้ก่อนดีกว่า
อืม
ส้มยี่สิบสี่ท่านี้หน่อย
อืม
สี่ส้มส้มยี่สิบสี่ก็คือสี่แพ็คใช่ไหม
สี่แพ็ค
ใส่นี่เลย ใส่ไว้ก่อน
สีแดงอยู่นะ
กินสี่ก็สองโหลไง
อ่ะแดงก็สี่แพ็ค
อันนี้แดงสี่แพ็คอ่ะ
โอเคยังไม่มีรังใช่ไหม
นี่ไง
ไม่เป็นไรนะนะนะนั้นของนั้นแล้วมีคนละของคนละคน
อ๋อโอเค อ๋อ ยังไม่มีกล่อง เดี๋ยวให้ให้ให้ปุ๊
อ่ะเอาบินไว้บินไว้เอาใส่นั้นแหละบินอ่ะถูกต้องแล้วต้องแพ็คตามนั้น
อืม
เดี๋ยวก็เรียงไว้ยี่สิบสี่
อืม เออ เดี๋ยวให้ปุ๊ต่อกล่อง
อ่ะอ่ะ เมื่อกี้ส้มมาใช่ไหมตอนนี้แดง
อ่ะ
ไปก็แดง
มา
แดง
โอ้ย
แดงยี่สิบสี่ ตัวนี้ต้อง
มีไหมหกหก
ขอต้องขออ่ะคุณน้อยดีแล้ว
อ่ะ มียัง
เดี๋ยว ยี่สิบสี่แวกแยกไว้นี่ก่อน
อืมแดงใช่ไหม
มันเยอะอยู่ อ่าแดงยี่สิบสี่ก็คือสี่สี่แพ็ค
แดงยี่สิบสี่
โอ้ย
คนละคนนะ
อะไร
คนละคน
ไอ้รังเข้าขาเลย
แล้วบินนี้แปะไว้
อยู่ๆมันก็ปวดท้องจริง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาอะไรมานี่ก่อน
แดงหก
ไหวไม่ไหว เอามาให้หนูแก๊ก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 ได้ไหม
อันนี้มันของใครเนี่ย ที่เราแยกไว้เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของแม่นั่นบอ
ฮะ
ของไม่ใช่ของแม่นี่ที่ เลื่อนไปทางนี้บอ
มันมีอยู่คนหนึ่งใช่ไหมที่เราตอนนั้นแปะกระดาษชื่อไว้อยู่มันไปไหนอ่ะ
ก็มีของแม่จะเหลือของคุณโรสเนี่ย
ไม่ใช่เก็บแปะแบบผสมไปแล้ว แสดงว่าอ๋อที่ร้อยร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่เราแพ็คอันนั้นไป
เออ อ๋อ เออ
โอเคก็จัดไปตรงนี้
<laughs> ก็ว่ายังว่าอยู่
แดงหกไว้ตรงนี้ก่อนแพ็คเดียว
เอาเอามาได้ไหม
เออ
เพราะว่าอยู่เพราะว่าเราแยกไว้แต่ว่าตอนแพ็คอะเราเอาตอนนั้นแพ็ค
เออ
ใช่ไหมโอเค
นั่นแหละพอยังว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่อันนี้มันเดิม
ลอกไปแล้วก็มีสองแพ็คแล้ว
เอาสอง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 
อืม
แดงสามส้มสาม
สีก่อนใช่ไหม
ไม่มันมีสามสามสามแล้วก็
เพราะตอนนั้นแยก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 
เอากล่องเอากล่องไหนเอากล่อง
กล่องกล่อง
พี่แอน
นี้บ่
กล่องปุ๊กล่องต่อต่อกล่องหนึ่ง
เอากล่องนี้บ่
กล่องมีอยู่นะลังอยู่ในรถตู้นะจ๊ะลังมีครบ
อืม
ว้า
นะ
วในที่สุด
ลังเอามาแล้วในรถตู้ไปไป
เดี๋ยวไปเอารถ
เปิดเปิดรถเหรอ เปิดรถแล้วเหรอ
กุญแจอยู่ในกระเป๋าป้าไปเอาไป
ว้าวได้เวลาค้นรถ
อืม
ไปไปไป
มีบับเบิ้ลมีทุกอย่างครบ
ตอนแรก
เออ
เทปเทปก็มีหมดแล้วนะเทปก็เอามา
ต้องเอา
เออไปเร็วจะได้ไม่ต้องมาลำบากอันนี้นี่
ไง
เออมันจะได้ใส่อันนี้เลยหมิวไปลูกไป เลขา
เทปเทปอันนั้นน่ะในในห้องเนี่ยป้าไม่มามาแพ็คหนึ่งตั้งหนึ่งอ่ะพี่แอน
นี่ไง จ้ะเอามาแล้วบอก
ไปเอาเลยในตั้งหนึ่ง ของป้ามาต่างหาก
เออจะได้มาใส่
กุญแจรถอันไหน
จะได้ทำง่าย
กุญแจรถก็เขียนว่าโตโยต้านะจ้ะ มีกุญแจอันเดียวจ้ะ แดงสามส้มสาม
สองสองสี่นี่มันใส่ค่ะตัวไหนตัว
สอง
ตัวนี้เนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่สองสี่ตัวนั้น
หนึ่งสองสามสี่ สี่
อะไร
ๆนี่ของที่เราใช้
แดงสิบสองส้มสิบสอง พูดไปนะไปไปพึ่งคนพึ่งขอถ่ายแป๊บนึง
นี่ สุดยอดเรารอสิ่งนี้แหละ อันนี้ก็ มีอันนี้ไหม
ถ่ายคลิปเอาไว้อยู่
เราก็จะทำแบบนี้ที่เรา จะทำ เราก็เอานี่มา อืม แผ่น
เราคิดว่ายังไม่ได้เปิดให้ทำอะไร
เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองกล่องข้างหลัง
อืม
สองกล่องข้างหลัง
เอา เอา วันนี้ลุยงานกันแต่เช้าเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าจะได้ทัน นะทันรถทันนะ อ้าวค่อยใส่ผิดวะนี่ ค่อยใส่ผิดหรือค่อยใส่ถูกนี่พี่น้อง อ๋อเอออ่ะ นึกว่าจะใส่ผิดปุ๊อย่าหายใจแรงนะเจ๊ปุ๊
เมื่อยแล้ว มันฮึดละ
มันฮึดแล้วบ่
แล้วก็อันนี้ไซส์อะไร
อ๋อ เดี๋ยวเราเปิดพัดลมเลยปุ๊เนาะ
ไซส์บี
เพราะว่าร้อนใช่ไหม
บอกย่าชิหน่อยกุญแจรถอยู่อยู่บนที่บ้าน กุญแจรถอยู่บ้าน
นั่นไงย่าชีย่าไปเอากุญแจรถตู้ให้แน่อยู่เทิงเฮือน
มิวอันนี้เราเราดึงขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ๋อมันมันต่ำใช่ไหมมันเตี้ยใช่ไหมอ๋อ
เตี้ย
อ๋อ
เตี้ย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 
อืม
อันนี้หมดแล้วเหรอ
โอ้มันมีอยู่บนรถตู้
อันนี้สูงสูงมาตรงนี้ก่อน
แต่ยังไม่ได้เอากุญแจรถตู้ก็อยู่บ้าน
อันนี้อันนี้ใส่ใส่ใส่หกขวดใช่ไหม
หกที่เป็นแยก
เออใส่หกขวดนะ เออ
อันนี้กล่อง
เดี๋ยวอ่ะแล้วถือมาทำไมวะเนี่ย
กล่องเล็กนี่ก็ใส่ได้สามขวดไม่ใช่หรอ
อยู่ให้มืด เดี๋ยวตั้งขาเลย
มันต้องต่อกันนะบีอ่ะถ้าจะใส่หกขวดแยก
ไม่ใช่นี่ใส่นี่ไง
เออนั่นแหละ
เอามาทำไม
อันนี้บอก
ยังไม่ได้ห่อเลย
ไม่จะจะใส่ตัวนี้ก็ใส่ไว้ไงแล้วก็จะได้ห่อ
เออเออเออ เออเออเออ
เอา
เอออันนั้นก็ใส่หกขวดนั่นใส่หกขวดได้
ก็นี่หกขวดไม่หกขวดได้
สองอะไรนะ
สี
ไม่ใช่
สองอะไรสองซีบอก
ตีเฉยๆ
เออสอง ซีบอกเออซี ได้ได้ได้
อันนี้แค่นี้ไงตี
อืม
เอามาอีกเอามาอันนี้สองอันนี้